เป็นหูฟังใส่นอนที่มีระบบตัดเสียงกรน Soundcore A30 ก่อนหน้านี้เคยใช้ตัว A20 ก็โอเคนะ แต่พอใช้ตัวนี้แล้วแบบ สิ่งที่ชอบ 3 ข้อนะครับ 1. เสียงโคตรดี ฟังเพลงสนุกเบสนุ่มชัด ไม่ได้ลุกเร้าจนรู้สึกล้าหูครับ คือเอาไปใส่ตอนงีบหรือนั่งทำงานแบบอยากโฟกัส ถือว่าโอเคเลย เบสไม่หนักมากด้วย 2. รุ่นนี้มีโหมดตัดเสียงรบกวน ANC มาให้แล้วครับ ตัดเสียงได้ 30 เดซิเบลก็คือกำลังดีครับ ไม่อึดอัดหู แถมรุ่นนี้เขามีโหมดบล็อกเสียงกรนมาให้ถึง 3 ระดับเนี่ยแหละให้สมกับเป็นหูฟังใส่นอนหน่อย และ 3 เหมือนมี ASMR กล่อมนอนส่วนตัวเลยครับเขาจะมีฟังก์ชันเป็นเสียง AI Brainwave ช่วยปรับคลื่นสมองเราให้ผ่อนคลาย คือเราเลือกได้เลยนะว่าชอบเสียงไหนเราก็กด add เข้าไปในเสียง background ได้ครับ แล้วเขาแยกเสียงดีอยู่แล้วด้วยฟินเลย แถมใส่สบายนอนตะแคงทับได้ แต่ช่วงแรกๆอาจจะรู้สึกใส่ยากนิดนึงนะ วิธีใส่ซันจินะครับคือเอาตรงหัวมันเนี่ยจิ้มเข้าไปในหูก่อน แล้วบิดถอยหลังครับจนรู้สึกว่าจุกยางมันซีลหูเราแบบแน่นแล้ว สรุปรุ่นนี้นะครับเหมาะคนที่มีปัญหาการนอน หาหูฟังเน้นผ่อนคลายจากความเครียด อยากให้คุณภาพการนอนดีขึ้น หรือใส่งีบใส่ตอนทำงาน เปิดเพลงเพิ่มโฟกัสเนี่ยตัวนี้คือจบๆเลยครับ Soundcore A30 ครับ